สบายดีสบายดีมาทุกคนนะมื้อนี้แม่น้องปานสิมาแกงเห็ดหูหนูหรือว่าเห็ดสนุนนั่นเองนะทุกคนที่ว่าแม่น้องปานเก็บมาแล้วแกงยังบ่หมดเนาะแกงกินอะไรบ่หมดแล้วมื้อนี้แม่น้องปานเอามาแกงกินอยู่โรงเรียนทุกคน <coughs> มาแกงกินอยู่โรงเรียนแกงตอนสวยสุ่มกันกับมันน้องดีมน้องด้าสินะทุกคนมากินข้าวสวยอยู่โรงเรียนสินะทุกคน
สบายดีทุกคน
มานี่แล้ว
โอ้เสร็จเอาจังหวะ
เดี๋ยวเราสิพากันไปแกงเห็ดกินเลยเนาะทุกคนเนาะไปแกงเห็ดกินตอนสวยสุ่มกันเนาะทุกคนไปกันเลย
นี่ทุกคนตอนนี้ก็สิเอาน้ำอันน้ำดื่ม สิเฮ็ดแกงเนาะ
น้ำแกงเห็ด
อืมอัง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 
แกงกินตอนสวยหอมๆเกือบก็ไม่ได้ใส่
มาแกง กินซุ่มกัน
เดินไปเลย
อืม
ไม่ได้กลับบ้านนะทุกคนมาโรงเรียนแล้วเอามาแต่งกินอีพี่แด้เพราะว่าแกงเมื่อคืนที่แกงกินบูหมดมันหลาย
แม่น อืม เฮ็ดเดี๋ยวเนาะเอามาหลายหลายเนาะเห็นสปอเอามาหั่น
แม่น มันได้หลายเด้แกงน้อยนึง
สปอมันมาแต่ไสน่ะเฮ็ด
เก็บอายุค้างเหือนนะโกงฟืนที่บ้านสปอมาวันนะนะ
เออได้หลายไปพุ่นน่ะ
แม่น กองฟืนว้าว ฮ้อน
น้ำมันแพงเนาะบ่อยากเที่ยวเลยทุกคนก็เลยมาเฮ็ดของกินกินตอนสวยพี่แล้วตอนแลงค่อยกลับบ้านบัดเดียว
แม่นแล้ว แกงเมื่อคืนนี้ก็แซ่บๆมื้อนี้ก็เลยว่าเอามา
แกงโรงเรียน
สู่น้องดีมน้องด้าแม่เวิร์นกินนำ
นี่เอาเห็ดเอาอิหยังเนาะไป
ทุกคนเครื่องเขานะ
นี่ เครื่องสิ
ส่วนประกอบบ่ได้มีอย่างมีปลาแดกหรือว่าปลาร้าค่ะ
โอ้มีปลาแดกพร้อมปลาร้า <laughs> ใส่หมักแข้งเลยเนาะ
แม่นแล้วใช่ไหมแค่ปลา
กินแม่ละมุนในปากสุด นี่ผู้ปลาแดกมีเป็นหนัว
เอาไปนัวใส่พร้อมเพราะว่ายันมันบ่มี
ให้มันนัวๆนิดนึงอะเนาะค่อยแซ่บ บ่เห็นจองเอาบ่วงแทนก็ได้
ใส่บวง เดี๋ยวไปเอา มีดก่อน
มีกันเนาะ นี
ไว้หรือว่าเตาอีหยังเนาะคือควันแท้
่ ฟืนแบบซุ่มแล้วบ่สู้ติดเนาะสปอมเนาะ
แพนเค้กเอาฝาหม้อมาป้อมเด้อ บอกต้องแพนเค้กเอาฝาหม้อมาให้
หม้อกระทะเขาว่ากระทะเนาะ
ใส่
เดี๋ยวสิมาซีม
อันหัวตะไคร้นะหัวกระหัวสิไข่นี่เอาใส่ย้อนว่าอันหัวสิใส่ปลาแดกเด็ด
อืมบ่ให้มันคาวเนาะ
แม่นแหละบ่ให้มันคาว มันดับกลิ่นคาว
แม่น นี่ปอกเปลือก มื้อนี้สาวปอมงามเป็นพิเศษเลยทุกคน
แม่นบ่น้อ
<laughs> แม่นเลยเนาะ
แกงนอกสิแกงนอกคายองเด้อแกงนอกให้กินคายอง
มีนอวะ
เออแกงเห็ด
<laughs> กำลังว่าจะได้กินแกงนอ
ลืมอืม
ไม่เวิร์นแกงนอมานะทุกคนเนาะ
ของเฮาก็มีแต่เห็ดกับเห็ด
<laughs>
ปลาแดก
หมกเผ็ดนี่นะถ้าใส่หมดเป็นตาเผ็ดขนาด
จะเป็นหน่วยเลย
เยอะมาก
จะใส่เป็นหน่วยเลยทุกคน
อืม
ไม่ได้ฟัง
ป้าปลาแดก อุ้ย
แดกกับป้าเป็นต้นเลยใส่เป็นตู่เลยทุกคน
อืม ใส่โตเลย
ทาน้ำฮอนค่ะจะเอาน้ำฮอนลวก
อันนี้เฮ็ดใหม่เหรอคือว่าอันเลย
นี่อ่ะ ห้าหกเดือนนี่แหละ
เอาเดือนอืม
แซ่บอยู่ได้
แล้วค่อยเอามาเอาเป็นนัวอีกเนาะ
แมน
ไปเลยอุ้ยน้ำปลาแดกน้ำปลาร้าอุ้ย หอม หอมปลาแดก
ปลาแดก
เดี๋ยวถ้าน้ำฟดละสิเอาเครื่องอันทุกอย่างใส่เนาะทุกคน
นั่นแหละน้ำคนละจะเอาทีใส่
บ่มีอันตองอัน
บ่มี
อันนั้นดีเนาะ
เอาแบบ
นี่เอา
อยู่ไฮอยู่หน้ากับสนองนี่แหละอันนี้ก็อยู่หน้าคือกัน
<laughs>
หัวหน้าแม่น้องป่านอยู่นี่เด้อ
แม่ จองอะเด้อวันนี้สว่ามามาอยู่ทุกมื้อ
จองอ่ะ ปลาแดก
ปลาร้า
คนลาวห้องปลาแดกพี่น้องฝั่งไทยห้อง
ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ
<laughs> อืม
อ่า ป้า
เอา
แกงใส่ผักขะ
ผักขะว่ะภาษาไทย
แม่น สะอมคนไทยห้องผักอม
อืม
คนลาวห้องผักคะหรือว่าผักเนา
ผักเน่า
ใส่หมดเลยเลยทุกคน
เผ็ดก็ใส่หมดเลย
ใส่เลย
โอ้ยั่วๆทุกคนเอาเผ็ดเอาลงไปได้ละครึ่งหนึง
ใส่หมดเลย เราบ่ได้ตำเลยเนาะเอาเถอะแกงแบบอยู่ไฮอยู่หน้าแบบนี้
บ่ผ่าครึ่งเนาะผ่าครึ่งผ่าครึ่งผ่าครึ่ง
พาเลยไผมักหน่วยใดงับเลย
ยานอยู่กินได้อยู่แบบนี้
ผู้ใดบ่กินกะบ่บ่บ่ตักเอา
บ่ตักเอาแต่ก็กินอยู่เนาะน้องดิวก็กินก็แซ่บอยู่
อ่ะ รอทาน
น้ำฟดแล้วค่อยเอาอันผักคะใส่แล้วก็ปลาแดก
นั่นก็ แม่น
เดี๋ยวสิคนคนคนเนาะ
บัดเลยโอ้
ฝาหม้ออัดบ่
เดี๋ยวพอดีเอาแดกไปก่อน
เดี๋ยวจะฝาหม้อถ้า อืมควันควันเข้าหม้อเดี๋ยวอัดไว้ก่อน
มาอัดเลย
ยิ้วอัดไว้ นี่ทุกคนเดี๋ยวรอให้อ่า น้ำฟดแล้วสิเอาผักคะใส่ชายให้เบิ่งอีกทีทีนึง
ข้าวเบื่อ
โอเคนี่ทุกคนวันนี้ก็สิเอาอัน
จะเอา ข้าวเบื่อใส่ก่อน
ข้าวเบื่อ อืม
น้ำผัดเก็บเดี๋ยวเราใส่เลยมันห้อนไปละ
เนาะ เพราะว่าไฟบ่แห้งเนาะ
อืมใส่น้อยอ่ะ ก้อนเล็กๆจักน้อย
คืออย่างก็วิดีโอตลกตอนนั้นเด็กน้อยแต่งกินไม้พัดอยู่บนนั้นอยู่บนนี้เหยียบเอาไม้ตับบ่ได้กินซ้ำ
หมอความหมอ
<laughs> ของเอาไม้ ไปทุกคนเดี๋ยวทาหม้อฟดจะเอาผักใส่ ไป นั่นละ
ทุกคนแกงเห็ดของเฮาก็สุกแล้วเฮาสิเอาอันผัก้คะใส่
อุ ย ดอกเพชรสีเปลี่ยนสี
มะเผ็ดฟูเอื้อมเลย เดี๋ยวเอาผักใส่เลย
ผักเลยโบตัดครึ่งนะทุกคนเฮ็ดแบบใหญ่ๆเลย
อืม ตัดเลย
ค่อยแซ่บ
ใหญ่ เขาแกงกินสองเทื่อแล้วเทื่อนี่สิแซ่บอยู่บ่
นี่ทุกคนแม่เวิร์น
สบายดี
เดินมาเพราะเขาแกงกินอยู่โรงเรียนเด้
เหมือนที่มา เหมือนที่มากินข้าวน้ำสะปอมยงเฮียน
แม่น
ตำบักทั่วก็
เฮ้ยตำบักทั่วว่ะแม่บ่มีอยากหุ่งอ่ะเนาะตำบักหุ่งสนำแซ่บ
แกงเห็ดตำมังหุตำมักทั่วเนาะแกงนอมีแต่แกง
แม่น <laughs> แกงแกงแกงนอกแกงเห็ด
แกงนอแกงเห็ดโอ้ย
แต่ว่ามึงเห็ดสีดำๆหลายๆมึงเห็ดขาวๆมีแต่อันเดียวนึงโผล่ออกมา
เห็ดนะทุกคน
อืมอยากซีไม่เนาะคือแซ่บทุกคน
เห็นไหม สีมึงดูแซ่บบ่เนาะบังสีมึงดู
ซีมึงสปอม เป็นไร
บ่เสียสูตร แซ่บอยู่เด้อ
แซ่บอยู่ อุ้ยน้ำลายไหลทุกคนอยากหิวข้าวแล้วบ่เป็นหยังซะ
หิวข้าวละ ทุกคน
นี่ทุกคนป้าควันก็ออก
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนคุณนะ
คักขนาด ละมุนอยู่ในหม้อเฮ็ดจังไดก็สิได้มาละมุนอยู่ในปาก
ปรุงเลยปรุงเลย
<laughs> ปุ่นเลย
อืมไปทางไหน พอดีเราตักให้มันปะเมียนให้มันเย็นแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเอาถ้วย
เอาถ้วยเอาถ้วยอย่างเหรอ
เนี่ยสปอมาพุ่น ทุกคน โซสีมือให้แม่เวิร์นกินนี้แม่เวิร์นสิว่าจังใดเนาะสิแซ่บหรือว่าโอ้ยเค็มหรือบ่จักหรือว่าเออ จักสิถึกใจหรือสิลาบบ่ฮู้เลย ซีมมันก่อนทุกคน ซีมตอนมะเผ็ดให้เบิ่งก่อนเด้อ ซีมตอนเด้อเนาะ สิซีมตอนมะเผ็ดให้เบิ่ง
โอ้วะ
ไอ้แม่บุรพาสักมือมาเซ็ตมือเนาะ
เอาจะคำได้ใหญ่ๆเด้อเนาะ
อุ้ยหมกเผ็ด
ทุกคน
บ่เผ็ดหรอ
อืมมะเผ็ดด้วยนี่
บ่กินจังเทื่อจ้ะ เผ็ดบ่สิบอก
อืม
บ่เผ็ดหรอเผ็ดหน่วยหนึง
แซ่บ
บ่บ่เผ็ด
เสร็จเอง
อืม เอาเผ็ดอ่อนเนาะพอดีแซ่บ
แซ่บทุกคน
กินบ่วงให้แม่ได้ไหมลูก
มึงเสือ
ไหนมัน
แม่เวิร์นสิตำมักทั่วทุกคน
บัว
ตำมักทั่ว นี่อย่าง กระเทียมเผ็ดแห้งเผ็ดเผ็ดดิบเนาะเผ็ดดิบเผ็ดสุก
อ่อนซะ เดี๋ยวเป่าก่อนฮ้อน
มันต้องดื่มเฮ็ดแล้วว่าเตรียมแต่สีพิษกด
ซิมบ่น้องดิมซิม
ฮ้อน อืม
จังได
แซ่บ
นานเห็นบ่แซ่บสีมือแม่น้องปาน
แซ่บไงวะ
แซ่บแฮง ระวังจะสิได้ให้เด้อเนาะแซ่บโพด
บุเผ็ดเนาะบุสุเผ็ดเนาะ
บ่เผ็ดมักเผ็ดอ่อน
พอดีแบบเผ็ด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 แบบอ่อนๆอ่ะ ชิมแล้วอยากชิมอีก
อืม
เดี๋ยวน้องดีสิเอาอันนี้ ไปจัดเนาะอุ้ยกับเมีย โอ้ย น้ำน้ำน้ำ น้ำเลือดอันอย่างเนาะจับมันกิน
ไปทุกคนบาย
เปล่าเป็นหรือไปโรงเรียนอังเปล่า หึ อังเปล่าเป็น
เป่าที่บ่สบายก็เลยบ่ได้เอาไปโรงเรียน โอเคเด้ ได้กอง
ด้ากับไปคนละ
อยู่ไหน เอาจานอย่างไม่ใช่บอกเขาไปล้าง
อืม เพราะว่านี่เส้นก็ได้ลูกล้างเอา ใส่ถ้วยเดียวกับสองถ้วยสองแล้วเนาะต้องไปตามกัน
หน่วยสองร้อย อืมจ้ะ
เอาเอาไปตำมักทั่วสำเร็จ ความแซ่บบ่ให้เว้าเลยเด้อเพราะมันบ่แซ่บเหรอ
ไปค่ะทุกคน ไปกินข้าวกัน
มาเลยจ้า
มาเลยค่ะ
นี่มันจะให้ผมบุฟูอีก อ่า
เสร็จแล้วค่ะ
แม่เอาเข้าดิ
ทุกคน เมนูของเฮามื้อนี้มีหลายอย่างอยู่เด้อ นี่เนาะทุกคน หลังจากที่ว่าเฮาแกงเห็ดมาแล้วก็มี หาผักข้าวนี่ก็มีอาหารหลายสิ่งหลายอย่างเลย
อาหารปลา
มี มีตั้งแต่อาหารป่า อันอันนี้ก็บ่มีเลือดนี่อาหารบ่มีเลือด มีแกงนอทุกคน ตำหมักทั่ว แกงเห็ดเนี่ยเนาะ ยังใหม่ๆฮ้อนๆทุกคนอืมนี่ก็คือลูกชิ้นค่ะ
เกิดขึ้นที่สปอม ใช่ ลินแห้วแห้วกินแต่ตอนเช้า
เราจะมากินข้าวนำกันเลยทุกคนเด้
ลงมือกินเนาะพอหิวแล้ว
อ มาเลยเลย เออกันนี่คือพอแล้วแม่เวิร์น
สบายดีอีกครั้งทุกคน
อืมนี่ก็น้องดีมทุกคนก็คงจะหูดีนะคะ เดี๋ยวเราสิมากินข้าวนำกันเด้อทุกคน กินข้าว
เข้าได้นี่นะ ไหนตุ้มตามตุ้มตามนี่
อันนู้เขาลาย ฟ้าลม
เอ้าโรงเรียนจุฬามัน กระเบื้องตกมันก็หลายแท้
มือมือว่ามือมันเนาะอันกระเบื้องไก่มันเนาะไม่สิไปท่ายืนถ่ายไปหันก่อนแม่กระเบื้อง ขอให้คำง่ายๆจากพัน อืม แล้ว
อืม
แบบ
ตำมักทั่วก็เกือบหมดเลย แกงนอ
อร่อยทุกคน
เป็นจังใดวะน้องดีม
แซ่บปะคะ
แซ่บ
แซ่บเนาะ
มันฮ้อน
มักเผ็ดกินกินแล้วเผ็ดบ่เผ็ดได้กินไปกินมาเอาเผ็ดเข้าเผ็ดเข้าเอา
มักเผ็ดอันเนี้ยมักเผ็ดขี้ที่บ่จังเผ็ดเนี่ย มักเผ็ดอยู่ที่ใดแน่แด่เนาะสิบ่เผ็ดนี่เนาะมีอยู่บ่
อู้
เพชรอ่อน
มีวะ
มันจะน้อยเนาะ บ่เผ็ด
บ่เผ็ดวะ
มีฮ้อนมีเผ็ด แล้วก็มีอันนั้น
สวย
มีนัวมีแซ่บ <laughs>
อืม
อืมเข้ากัน
แต่แซ่บขนาดทุกคน
ก็เลยแต่มักทั่ว ให้ทุกคนมักเผ็ด้
โอ แซ่บแซ่บแซ่บมึงไหม หมดเลยอหย่างก็ได้ยังแต่แกงเห็ดหน่อยนึงพอเนาะเพราะว่ามันเขาแต่งหลายนะละ
หวานพวก
คนกินน้อยคน
แต่ถ้านั่งทำไมเวิร์นกิน
อืม
อันนี้กับพ่อแพทย์แซ่บข้ายังได้กินไปกินมาเลย นักขมาดไส้เลย
เอาแบบที่สบายใจนะทุกคน หุ่นนั้นแม่น้องป่านกับป้าเวิร์น ซูซี่กันเลย
ดูสิ
แม่น้องป่านอ้วนอ้วนก้อนซ้ำมึงเนี่ย ว่าแม่น้องป่านเป็นคนเตี้ยนะทุกคน เป็นเป็นหมูละเดี๋ยวนี้นะ
นี่ใครก็เป็นโง่ละ
น้องดีมก็คือเป็นหมูละกินข้าวหลาม
เป็นหรือว่าเป็นอายุเขาแก่ขึ้นไปแล้วมันจังได
แก้ตัว
แม่นแล้วเนาะอายุเขาหลาย ต้องร่างกายก็ต้องให้หลายขึ้นนำ
โอ้โห
น้ำหนักก็ต้องให้หลายขึ้นอายุหลาย <laughs> แม่น
ให้เท่าๆกันเลย
โอเคได้ทุกคน ผ่าเข้าของเฮายังผัดได้เมียนแต่ว่าแม่น้องปั่นและน้อง
ด
ดีี
ม
มสิขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืม
ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์
แม่น
กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สปอมในคลิปต่อๆไป
แม่นฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองแม่น้องปาน Channel Channel เนาะแม่น้องปาน
แนว
Channel ให้แม่น้องปานเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปทุกคน
แม่
ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายด
บ๊ายบาย
ีบ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าทุกคน
น้องป่านมาอยู่